ทีครับ
ขาเป็นช้างไม่น้ำด้วยอ่ะ
ครับผมและในตอนนี้นะครับก็ได้เวลาที่เรียบร้อยนะครับก็ขอเสียงปรบมือนะครับให้กับช้างและควานช้างของเราด้วยครับกิจกรรมช้างว่ายน้ำในรอบ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีครับในขณะนี้ได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับ เมื่อถึงเวลาช้างของเราก็ไม่รอช้านะฮะทุกตัวลงมาสู่กลางสระนะครับผมสำหรับนักเที่ยวที่อยู่บริเวณมุมมองด้านบนนะท่านสามารถที่จะยืนชิดติดกับบริเวณได้เลยในการรับชมนะสำหรับมุมมองที่หนึ่งของเราเป็นการยืนรับชมนะครับ แล้วก็มุมมองที่สองจะอยู่ด้านล่างนะครับเป็นในส่วนของตู้กระจกขนาดใหญ่นะฮะสำหรับนักเที่ยวที่อยู่มุมมองทางด้านล่างทางเราขอความกรุณาในการนั่งรับชมในเก้าอี้ที่ทางเราได้จัดเตรียมเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับ กิจกรรมของเรานะครับผม ในการพาช้างลงมาเล่นน้ำว่ายน้ำรอบละ ยี่สิบ นาทีนะครับในตลอดระยะเวลา ยี่สิบ นาทีนะฮะที่ช้างของเราลงเล่นน้ำนะครับนักเที่ยวทุกท่านสามารถที่จะสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนช่องทางในการรับชมกันได้ตลอดเวลานะครับเพื่อที่นักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับผมจะได้รับชมครบทั้งสองมุมมองนั่นเองนะครับผม สำหรับรูปแบบกิจกรรมช้างว่ายน้ำของทางสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะฮะต้องขอแจ้งทุกท่านด้วยนะครับว่าทางเราเนี่ยไม่ได้พาช้างมาแสดงกายกรรมหรือว่าโชว์โลดโผนต่างๆแต่อย่างใดครับเพียงแต่ว่าเราอยากให้ท่านได้เห็นภาพวิถีชีวิตประจำวันของช้างในการเล่นน้ำว่ายน้ำนั่นเองนะฮะแต่ว่ารับชมผ่านทั้งสองมุมมองนะครับมุมมองที่หนึ่งด้านบนระเบียงและมุมมองที่สองเป็นในส่วนของตู้กระจกขนาดใหญ่นะครับซึ่งในส่วนของมุมมองทางด้านล่างที่เป็นตู้กระจกครับนักเที่ยวจะได้เห็นช้างของเราในขณะที่ช้างอยู่ใต้น้ำนะครับผมว่าเวลาที่ช้างของเราอยู่ใต้น้ำเขามีพฤติกรรมหรือว่าท่าทางอย่างไรบ้างนั่นเองนะครับผม ก็เรียนเชิญนะสำหรับนักเที่ยวที่อยู่บริเวณด้านหน้าตัวอาคาร Elephant Diving Station นะครับในขณะนี้กิจกรรมช้างว่ายน้ำของเราได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับผม เข้าชมฟรีนะครับผมไม่ต้องซื้อบัตรซื้อตั๋วเพิ่มเติมหรือว่าไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนั่นเองนะครับ ซึ่งกิจกรรมช้างว่ายน้ำนะครับกิจกรรมดีๆแบบนี้เรามีให้ชมกันในทุกๆวันนะครับไม่มีวันหยุดนะครับโดยสำหรับวันธรรมดานะครับวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เรามีให้ชมกันวันละสองรอบด้วยกันนะครับเป็นรอบ สิบเอ็ดนาฬิกาตรง และรอบ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีครับ แต่ถ้าเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ
ค่ะสำหรับนักเที่ยวท่านใดนะคะที่กำลังเดินเข้ามานะคะท่านสามารถที่จะเลือกจุดการรับชมนะคะได้สองจุดมุมมองด้วยกันค่ะจุดแรกคือจุดด้านบนอาคารนะคะจุดที่สองค่ะให้ท่านเนี่ยเดินผ่าน
นี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้วเนี่ย ระวังหมดตกไปนะ โอ้โหตัวใหญ่มากช้างจริงเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นะครับสำหรับท่านใดที่ไม่เป็นไรครับผมขออนุญาตขึ้นสู่ด้านบนเวทีได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะขออนุญาตรับชมประมาณสิบนาทีนะครับกิจกรรมของเราในรอบนี้จะจบสิ้นลงในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีครับ
ดูไหมยืนดูไหม อุ้ยโอ้ มิลินกล้าลงไปไหมพาพาลงไปไปว่ายน้ำกับช้างไหม ตุ้มเลย ตุ้มเลย
มีบันไดลงไปว่ายน้ำนะคะ
ไม่เป็นไรมิลินว่ายน้ำเก่ง นี่ไงมาแล้วมิลินมาแล้ว มาแล้วนี่ไง
จะเดินขึ้นสู่ด้านบนของสระนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะจบกิจกรรมในทุกๆรอบครับผมก็จะมีการขอบคุณจากช้างและควานช้างของเราด้วยนะครับ สำหรับนักที่ที่อุปกรณ์จากด้านบนนะก็รอชมนะการขอบคุณจากช้างนะไปพร้อมๆกันนะก่อนที่จะเสร็จสิ้นกิจกรรมนะครับ แล้วก็สำหรับในรอบนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนักเที่ยวทุกท่านนะที่เข้ามารับชมกิจกรรมช้างว่ายน้ำนะครับ และก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ